ลักษณะการตัดพวกเห็ดไข่เนี่ยค่ะ มันคือจังบ่แม่นคนเก่านะคะ เพราะว่าพวก ที่เขาเจ้าอยู่นี่มาก่อนนะคะ คนไทยน่ะ เพิ่นบ่เคยเก็บเลยนะคะ พวกเห็ดไข่เห็ดกอเนี่ยค่ะ รู้สึกว่าจะมีคน คนอื่นเข้ามาเก็บอะค่ะ สังเกตเห็นขนาดเห็ดเผิงเฒ่าๆก็ไปตัดจั่งซี้นะคะ เดี๋ยวหยิบมีดกันค่ะ โอ้เขียด เห็นบ่คะ ขนาดวางถุงวางหนึ่งหันเนี่ยค่ะนี่ยังบ่เห็นสองดอกนี่เลย มาเบิ่งมาหาเห็ดอยู่สามสี่มื้อเนี่ยค่ะ ตาใต้ตาเป็นถุงบักใหญ่เลยค่ะ เพราะว่ามันเพ่งนะคะ เอ๊ะ อันนี้ อันนี้คล้ายๆเห็ด เห็ดเผิงนะคะ ที่เป็นเผิงอีกแบบหนึ่งนะคะ บ่แม่นค่ะ นี่ มันก็ยังจะมี เนี่ยค่ะ ที่เป็นพวกดอกเถา ดอกเถาเอาไว้เป็นเสื้อ โอ้หลายดอกนะคะ ที่เอาไว้เป็นเสื้อปีหน้า เดี๋ยวเบิ่งเห็ดเผิงดอกนี้เถาบ่ จับเบิ่งนะ นิ่มแล้วค่ะ ส่วนดอกนี้เบิ่งดู ดอกนี้ก็บ่เอาค่ะ เห็นเห็ดเผิงอีกดอกหนึ่งอยู่ตรงนี้ สองดอกค่ะ ได้ยินเสียงห่านบ่คะ โอ้ยบ่เอาดอกดอกนี่ค่ะ เอาได้ดอกเดียว ห่านค่ะ อันนั้นเห็ดไข่ อันนี้ที่ว่า ที่ว่ากินได้ค่ะ เดี๋ยวเด็ดมา มาให้เบิ่งน้ำนมเพิ่นอีกกันดู มักกรีดเบิ่งน้ำนมนะคะ น่ะค่ะ จะเป็นจั่งซี้อีหลีเด้อค่ะนั่นน่ะ นั่นน่ะค่ะ เออ อยากเอาไปลองกินหั้นบ่กล้าค่ะ เบิ่งต่อดู โอ้ย เหม็น เหม็นกุยเจ้าของ พู้นน่ะ เห็ดไข่ ตัดกินไว้ค่ะ เห็นหลายดอกอยู่หม้องนี้ที่ให้เบิ่งนี่ เพิ่นเฒ่าแล้วค่ะ ถึงบอกว่าบ่ต้องย้านนะคะว่าเก็บไปเบิดป่ามันบ่เบิดป่าค่ะ แม่นเหลือเชื้อไว้บ่จักดอกน่ะ ได้ยินมาจากไสน้อค่ะ แบบให้ให้เอาดอกเฒ่าไว้บ่บ่หลายดอก มันก็แผ่ว่าซั้นค่ะ อันนี้เอาอยู่เด้อค่ะ โอ๊ย เอาเพิ่นไว้คือเก่าซะ อย่าว่ากันเด้อค่ะ ว่างหั้นเห็นหลายดอกอยู่ค่ะ จะถอนถอนไปแล้วก็ อันจั่งซี้ก็อย่าว่าเอาดอกบ่งามเด้อค่ะ ขาเขายังแข็งอยู่ค่ะ ดอกนี้บ่เอา นี่ค่ะ คันแม่นมื้อวานมื้อก่อนเนี่ย <laughs> เอาเด้อค่ะเนี่ย เพราะว่าเอาไปให้หมู่เลาต้มไว้น่ะค่ะ เลาต้มแล้วก็ใส่ freezer เลาไว้ บัดทีนี้มันล้นน่ะค่ะ โอ้ย หม้องนี้มันเป็นง่าไม้ ฮะ เดี๋ยวดอกแล้วมันจะขาด โอ้ย ยับง่าไม้ออกก่อนค่ะ ทับไว้ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวค่อยตัด อ้าว บ่เห็นล่ะ ว่างหนึ่งหันหลายดอกอยู่ อ๋อ ทางพี้ค่ะ เดี๋ยวค่อยไปตัดหม้องพู้นค่ะ อันนี้ อันนี้กระต่าย อ้อ กระรอกคาบกัดไว้ อ้อ ดอกนี้ ดอกนี้งาม นี่ค่ะ เดี๋ยวเอาไปตัดหม้องพู้นค่ะ เนี่ยค่ะ ถึงบอกว่าคนไทยเขาเจ้าบ่เคยตัดมาถิ้มแบบเนี้ย ถึงได้บอกว่ามีคนใหม่มาเก็บเด้อค่ะเนี่ย ลักษณะเก็บแล้วตัดถิ้มแบบนี้อะค่ะ เพราะปกติคนไทยอยู่นี่ขนาดเห็ดเผิ้งเพิ่นก็บ่เก็บค่ะ เห็ดเผิ้งขมน่ะค่ะ เพิ่นบ่เก็บ เดี๋ยวเอาไปตัดหม้องพู้นแล้วก็เอาขาเพิ่นฝังไว้อะค่ะ ต้องเป็นคนใหม่แน่นอนเลยที่มาเก็บน่ะค่ะ บู๊ย เหลืองอุยหุยอยู่ค่ะ เบิ่งดู เห็นมาแต่ไกลเลยเด้อค่ะเนี่ย ก็ก็จะเห็นแต่ไกล เพิ่นแทะกินฟองน้ำ อันนี้จะเก็บอยู่เด้อค่ะ เสียดายแห้งแล้วค่ะ เพิ่นแทะฟองน้ำออก สิแม่นว่าโตลิ้นหมาน่ะค่ะ โอ๊ย เฮ็ดดอกขาดซ้ำ เฮ็ดดอกขาด ดอกหลุดค่ะ ยังยัง นี่ค่ะโอ้ยเพิ่นเกิดอยู่นำกันมึงดูค่ะเห็ดอันนี้กับเห็ดไตเบื่อ เห็ดเผิ่งเหลืองกับไตเบื่อเกิดอยู่นำกัน พ้ออีกแล้วค่ะอีกดอกหนึ่งทั้งนั้น นี่ค่ะกำลังงาม กำลังงามเนี่ยค่ะ นี่แหละค่ะลักษณะป่า ในนิวยอร์กซิตี้ภาคนิวยอร์กซิตี้ที่ไปเฮ็ดคลิปเมื่อวานเนี่ยใหญ่กว่านี้สามเท่าค่ะ มีเห็ดอยู่สี่ดอก <laughs> มันแปลกอีหลีเด้อค่ะ ใบไม้เริ่มแห้งแล้วค่ะฝนบ่ตก มื้อใดบุฝนจะตกค่ะ คันฝนตกลงมาอีกพึบเลยเด้อค่ะเห็ดนะคะ นี่ก็ยังนับว่าหลายอยู่ค่ะเพราะว่าย่างแป๊บเดียวพอแป๊บเดียวพอ ถอนไปค่อยไปตัดค่ะ อันนี้กวางนะค่ะเดี๋ยวมาถ่ายไว้ค่ะกวาง คันแรคคูนจะเป็นอีกแบบหนึ่งค่ะ ที่สองค่ะ ถึงได้บอกว่าคนใหม่ค่ะเป็นคนใหม่มามามาเก็บเห็ด มึงดูค่ะเพิ่นมาตัดตัดแล้วบ่คว่ำไว้นะ หงายไว้ซ้ำค่ะ เนี่ยถึงได้บอกว่าเบิ่งลักษณะการตัดเห็ดแล้ว คนใหม่มาค่ะเป็นคนใหม่ที่พึ่งที่พึ่ง หูจักป่านี่ค่ะ สองดอกเด้อค่ะมังโอ้สามดอก ตรงเสื้อก็ใส่บ่ได้แล้วค่ะ เพราะว่า เสื้อตัวนี้มันฟิตแน่จักหน่อยค่ะ โอ้ยมันเหี่ยค่ะ ฮะ เหี่ย โอ้ยกองก่อนเด้อค่ะบ่ไหวแล้วล้นมือค่ะกองแล้วเดี๋ยวค่อยเอามีดมาตัดค่ะ ล้นมือ วางไว้นี่ก่อนค่ะ เห็นอยู่หันอีก อ้าว พอก้มมาบ่เห็นจำ วันหนึ่งหันยังเห็นอยู่ดอก ตุ่มๆอยู่เด้อค่ะ โอ้ อ้าว จั่งซี้ตั่วค่ะ เฮ้ย บ่เป็นหยังเดี๋ยวก็เห็น ตุ้มๆอยู่นะค่ะ อยู่เดินนี่ล่ะค่ะ บ่เห็นซ้ำ ซั้นมาเอาดอกนี้ก่อนค่ะ โอ้ อันนี้ก็ใหญ่แล้วค่ะ เพิ่นเฒ่าไว้เป็น เป็นเชื้อปีหน้าค่ะ เท่อฝ่ามือเลยเด้อค่ะนี่ ดอกหว่างหนึ่งหั้นบ่เห็นซ้ำ <laughs> อันนี้เอา อันนี้ไปเอาเถอะค่ะ เอาไว้เป็นเชื้อซะค่ะ อันนี้อย่าสิว่าเก็บเอาเห็ดเน่าเด้อค่ะ บ่เน่านะคะ เห็ดอ่อนอยู่ค่ะเนี่ย เพียงแต่ว่า กระรอกกระต่าย บ่แม่นค่ะ กระรอก แหน แหนดอกเพิ่นค่ะ โอ้ย ยุง อืม เบิ่งดู เบิ่งดูเนี่ยค่ะ ไตเบื่อแน่นอนเลย โอ้ย ดอกหลุด เพราะว่า เพราะว่าขาเพิ่นไปเกี่ยวกับง่าไม้ไว้ค่ะ ออกมาหนทาง <laughs> หนทางที่พาย่างมื้อเช้านี่ค่ะ เฮ้ย ดอกหลุด ย่างไว ไม่เก็บ เห็นไหมคะ วันเนี้ย ไม่เก็บเยอะเลย ดอกสวยๆ เมื่อกี้มองมา หาไม่เจอเลยค่ะ อยู่แถวนี้แหละ ดอกสวยด้วย ไม่เจอ อันนี้เพิ่ง ไม่เจอเลย อันนั้นก็เห็ดไข่ นี่ก็เห็ดไข่ นี่ค่ะ อันนั้นอีก เอ๊ะนี่มันดอกเก่าหรือเปล่านะ ไหนลองจับดูสิ เหมือน ใช่ค่ะ อ๋อ วกกลับมาที่เดิม เนี่ยขนาดวกอยู่ที่เดิมยังได้อีกกำหนึ่ง ถอนเอาเด้อค่ะ ขาด <laughs> มีอยู่ใน เอามาสองคูค่ะ ถอนเอาเราค่อยมาตัดเพราะว่าคันตัดแล้วมันจะซ่าค่ะ โอ้ย ดอกเนี่ย งามค่ะ เหลืองๆนี่กำกะแม่น ให้เพิ่นไว้เป็นเสื้อ บ่นอดอน อ๋อแม่นค่ะ เอาคุยเพิ่นไว้ คุยเพิ่นไว้จัง เดี๋ยวจะ เบิ่งดอกอันนี้อีก มักมักเบิ่งค่ะ น้ำนม โอ้ยยุง เดี๋ยวเด้อค่ะ เอ๊ะ คือว่าเห็นน้ำนมนอ เนี่ยค่ะ นั่นน่ะค่ะ เหลื่อมๆน่ะค่ะ มัก มาเอามา มา มาเบิ่งค่ะ บุ้ย เบิ่งเพิ่น เพิ่นแหน เพิ่นแหนกินฟองน้ำอะค่ะ เบิ่งดูค่ะเนี่ย เสียดายค่ะ เสียดาย เอาไปนำดีกว่าค่ะ เสียดาย วังหนึ่งหันน่ะ ดุ้มตุ้มตูมอยู่เด้ค่ะ ดอกส้มๆน่ะ แค่ย่างไปบ่ถึงจักนาทีกลับมาเบิ่งดูค่ะ บานใหญ่ขึ้นแล้วค่ะ โอ้ เห็ดเพิ่น เห็ดบานไวอีหลีเด้ค่ะ ตาอ่อนซ้อน เอิ้น เนี่ยอีกอีกดอกหนึ่งค่ะ ตาอ่อนซ้อนหลายค่ะ เห็ดข่าค่ะ ไม่ต้องติดพะหรอก